ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAM MJ นะคะ วันนี้แบมก็จะมาง้อเติ้ลนะคะ <laughs> จากคลิปที่แล้วที่แบมแกล้งนางไปแรงมากนะคะ เดี๋ยวแบมก็จะมาง้อนางนะคะ เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
โปโปดีกับเขานะครับ
ทำไมเขาต้องดีอะ
เพราะตัวรักเขาไง ไม่เอาไม่เสียใจ โป๊ น่ะโป๊กอดเขาด้วย
อะไร
โป๊กอดเขาด้วยเมื่อกี้น่ะ เขาให้หัวใจโป๊ด้วย โป๊
ทำไม ยังไปยืนให้เขาให้หัวใจอีก เอา
เขาให้ผู้หญิง
สัมสัน
โอ้โห ตัวมันแรงเกิน
เรื่องของตัวที่ตัวเล่นเขาไม่แรง หึ
ขอโทษครับ รู้ว่ามันแรงแต่เขาแค่ทำคลิปอะตัว
โอเคงั้นไว้เขาทำคลิปมั่งนะ
ไม่เอา
ตัวจะต้องเข้าใจด้วยว่ามันเป็นคลิป
ไม่เอา
โอเค
ไม่ โปโป้ดีกับเขาแล้วใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ไม่
โปโป
ทำไมต้องมี
้ โปโป้ก็ต้องดีสิถ้าโปโป้รักเขาโปโป้ก็ต้องดี
ไม่เกี่ยวกับเรา
เพราะว่าเขาทำคลิป ทำคลิป แกล้งตัวตามคำขอของคนดู คนดูบอก
แกล้งอย่างอื่นได้
คนดูบอกให้แกล้ง แกล้งตัวหน่อย เพราะว่ามีแต่ตัวแกล้งเขา
ใช่เหรอ
ใช่ มีแต่โปโป้แกล้งเขา เขาไม่ได้แกล้งโปโป้เลย คนดูก็เลยบอกว่าอยากให้เขาแกล้งโปโป้บ้าง
โอเค งั้นก็ได้
โปโป้ดีกับเขาแล้วใช่ไหมครับ โปโป้ระวัง
ไม่
โปโป้ไป อู้ตายเลยอ่ะ
มือที่สาม
โปโป้ระวัง
เฮ้ย สวย
โปโปดีกับเขานะ
ไม่
โปโป เอากระเป๋าสามไหม
มีแล้วครับ หมวกสามอะ
โปโปเอาสโคปสี่ไหม
เอา
โปโปเกาะอะไร
เกาะสองครับ
มาอัพเลยครับ
เราต้องให้เขาเป็นคุณตี้
หืม
วันหนึ่ง ให้เขาเล่นคุณตี้วันหนึ่ง
ไม่เอา
ทำไม
ทำไมตัวอยากเล่นอ่ะ
ก็ตัวยังเล่นได้เขาไม่ห้ามเลย
เกมมันนั่นตัวก็เล่นเลยถ้าตัว สูงกว่านี้ตัวก็ไม่ต้องไปเล่นเกม แอล แอล
มีแต่ผู้มีแต่แบบว่า ผู้ชายแล้วก็ เป็น ฝรั่งเลย ต่างชาติส่วนมาก ไม่แฟร์เลย
ตัวอยากเล่นมากเลยเหรอ
ไม่เล่นไปชดตัวเฉยๆได้ไหม
ตัวจะเล่นประชดเขาให้มันได้อะไร
ก็ตัวจะ มาพูดถึงแฟนเก่าของเขาทำไม
เอาเขาขอโทษเขาแค่ทำคลิป
โอเค ทำคลิปก็ทำคลิป
โอ้โหพูดดีๆ
ดี
โอ้โหดีกับเขาก่อน
ๆตัวจะทำอีกไหมอ่ะ
ไม่ครับ เขาไม่ทำแล้วเขาสัญญา เขาสัญญาต่อหน้าไฟเลยว่าเขาจะไม่ทำแล้ว
ไม่คุยด้วย หนึ่งวัน นั่นคือบทลงโทษ
ไม่เอา ถ้าป๊าป๊าไม่คุยกับเขาเขาต้องใจสลายแน่ๆ
ทำไมไม่
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้แบมก็มีเว็บเติมเกมดีๆมาแนะนำนะคะ ก็คือเว็บ Perfect Shop นั่นเองนะคะทุกคน ตอนนี้แบมมีเพชรอยู่ ยี่สิบสี่ เพชรนะคะ เดี๋ยวแบมจะสุ่มเพชรให้ดูนะคะว่ามันจะเกลือหรือไม่เกลือ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นแรกก็คือให้เรากดเข้าสู่ระบบเลยนะคะทุกคน แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบโดย Facebook นะคะ เป็นวิธีเข้าที่ง่ายที่สุดเลย นี่คือแบมเข้าสำเร็จแล้วนะคะทุกคน และก็ให้เติมเงินเข้านะคะ กดที่เติมเงินแล้วก็เลือกแจ้งโอน wallet นะคะทุกคน มันจะมีเลขบัญชี wallet ของเว็บนี้นะคะ ให้ทุกคนโอน wallet เข้าไปในเบอร์เบอร์นี้เลยนะคะ พอเราโอนตังเข้ามาในบัญชีนี้แล้วนะคะ ทุกคนให้รอประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที แล้วก็กรอกเลขอ้างอิงเลยนะคะ ตอนนี้แบมก็ได้ใส่เลขอ้างอิงไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดยืนยันการทำรายการเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ พอเรายืนยันการทำรายการเสร็จทุกคนให้ทุกคนกดโอเคไปเลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้เครดิตของแบมก็ขึ้นแล้ว ห้าสิบ เครดิตนะคะ เดี๋ยวแบมจะกลับไปหน้าแรกนะ เราจะมาสุ่มเพชรกันนะคะ เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปที่สุ่มของรางวัลเลยค่ะทุกคน มาดูกันว่า ห้าสิบ บาทของเรานี้จะได้กี่เพชรนะคะ แต่ว่าการสุ่มนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่ดวงของน้องๆด้วยนะคะ แล้วถ้าใครอยากจะสุ่มนะคะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างได้เลยนะ ให้ทุกคนกดเข้าลิงก์ได้เลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสุ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะกดไปที่ Lucky Spin Garena นะคะ เป็น Lucky สุ่มบัตร Garena นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสุ่มกันเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ ตอนนี้คือเรามีอยู่ ห้าสิบ เครดิตนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสุ่มกันเลย มันจะสุ่มครั้งละ สิบ เครดิตนะคะ เดี๋ยวเรากดสุ่มเลยค่ะทุกคน เราจะได้กี่ Garena ทุกคน เปิดมาครั้งแรกได้ หนึ่งพันห้าร้อย เชลเลยเหรอ เดี๋ยวเราสุ่มเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาดูของรางวัลตรงนี้นะคะ ให้เลื่อนลงมาข้างล่าง เพื่อดูของรางวัล เดี๋ยวเราจะก๊อปเลขตรงนี้นะคะ ทุกคนไปเติมในแอปเติมเกม Garena นะคะทุกคน ให้ทุกคนกดเข้ามาที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่าเติมเกมนะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่ลิงก์แรกเลย นี่มันก็จะขึ้นประมาณนี้นะคะ ถ้าเราจะเติมเกมอะไรก็เลือกเป็นเกมนั้นเลยนะคะ แต่แบมจะเติมเกม ฟรี Fire นะคะ เอาเป็น Facebook นะคะ แต่ถ้าเชื่อมต่อกับอย่างอื่น เช่นเมลอะไรเงี้ย ก็แบมจะแนะนำให้ใส่เป็น ยู ไอ ดี นะคะของเรานะคะ นี่ พอเราเข้ามาแล้วใช่ไหม แล้วเราก็เอารหัสบัตรที่เรา copy มาเมื่อกี้ที่เราสุ่มได้เมื่อกี้อะค่ะทุกคน แล้วก็มาใส่เลย เราก็ได้เติมเข้าแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมเราเลยดีกว่า ว่ามันจะเข้าหรือยัง เป็นไง สามพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ เพชร
เสียงอะไรก็ไม่รู้ของปอโปอ่ะปัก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 เสียงดิ้นหรือเสียงจับโทรศัพท์ไม่รู้
ได้ยินอยู่ไหม
ได้ยินครับ
ไม่ได้ใส่หูฟังงอน
ปอโปดีกับเขาแล้วไม่ใช่หรอ
ยังไม่ได้บอกว่าดีเลย
ปอโปดีแล้วเขารู้อยู่ปอโปบอกว่าปอโปพูดดีกับเขาแล้ว
เขายังไม่ได้บอกว่าดีเลย
ไม่ดีก็ต้องดีปอโปเก็บเสียงไหม
ไม่ครับไปละคนใจ
ไปไหน
ไปจากคนใจร้าย
ใครใจร้าย
รู้ตัวเองอยู่
เขาไม่ได้ใจร้าย
ถึงผมไปไหนเขาก็ไม่เคย
ไงเขาตามโป๊อยู่
ไปแล้ว
ไปด้วย
ไม่ต้องเลย
ไปด้วย โปโปรอเขาด้วย
อย่า
โปโป โปโปเอาไอ้วอไหม
ไม่
เขามีไอ้วอเยอะนะ โปโป
ไม่
เขารักเธอนะ
อย่ามาโกหก
โปโปเขารักโปโปนะครับ
เขาก็รักเหมือนกัน
โปถ้าโปโปรักเขาโปโปดีกับเขานะ
เกาะอะไรครับ
ก่อนแน่นๆนะครับ
อับแม่งเลย
โปโป โปโปดีกับเขา โปโปยิงอะไร
ตัว
มันตายแล้วเหรอ
ไม่ใช่รัวละ สวย ตัว
เขาจะไม่ให้มันแต่ต้องโปโปแม้แต่ไปเล็บ
ปีหนึ่งอะ
อยู่บ้านปาล์มครับ
ดีก็ได้ แต่อย่าทำอีกนะ
ครับ โปโปบอกว่า
ดีมาก
โปโปรักเขา เขาจะเขาจะว่าโปโป โปโปดีจริงๆ เร็ว
รักนะครับ
ๆ ไม่เอา ไม่เอาแบบนี้
ไม่ ก็ดี
โป
มีสิทธิ์ที่จะมาสั่ง ในตอนนี้
เขาไม่ได้สั่ง เขาขอร้อง
รักนะครับ
รักเหมือนกันครับ
ถ้าไม่ใช่เพราะเธอใส่ใจเนี่ย อย่านะ โมอย่าเดานะ
ครับ
เฮ้ย มันไม่เอ่ยนะ
โปโปดาวแล้ว ตรงต้นไม้ดาว
นะครับ
เหลือตรงหินครับ
สวย
ครับโปโป มีจ๋าขอเป็นลูกมือได้ไหม
รายการ
รายการ รายการ
อืมวงแรงนะเนี่ย
โปโปรีบเข้ามา เขาขาดโปโปไม่ได้ เขาไม่มีกำลังใจ เร็วๆ ไม่เห็นจะเจ็บเลย
อย่าโดน
โรคยาเหรอ
ใช่ ให้ผมไปสุ่มตีก็ไม่ได้
โป๊ะ
ทำไมไม่ให้สุ่มอ่ะ
หึ
ทำไมไม่ให้สุ่มตีอ่ะ
ไม่เขาหวง
อืมจริงหรือเปล่า
จริงเขาหวงโป๊ะโป๊ะอะ
จบดิ
เขาหวงโป๊ะโป๊ะที่สุด
น่ารัก น่ารักไปเลยครับ
อุ้ย ใครโยนอะไรมันฟิ้งโป๊ะโป๊ะเหรอ
ใช่ อย่าหล่อนสิหนูหนูอย่าหล่อนสิคะ
โป๊ะโป๊ะชอบทำให้เขาหลอน
<laughs>
โป๊ะโป๊ะมีที่ซ่อมเก่าไหมมีแต่โดนอัดตัว แตก มีไหม
นี่ครับ อืม
ขอบคุณครับ บองแบงกำลังแบง
โอ้มันใส่อยู่เลย มันจะแย่งอันดับหรือเปล่าเนี่ย
อยากได้ยา ยา โอ้นี่ไงโป๊ะโป๊ะมันอยู่บ้านแม่มด ข้างหน้าเนี่ย เนี่ยเนี่ย
เอาหนึ่ง
แตกเลย
เอาเพื่อนมันนะ
เพื่อนมันแตกแล้วนี่ไง
มีดาว
ไม่ใจยิง
อ๋อ ครับ พูดดาวมันแตกยังไงนึกว่าตัดดาว
โป๊ะโป๊ะเหลือตัวเดียว โป๊ะโป๊ะเรา
เอ ดับเบิลยู
เราจะที่หนึ่ง
เอ ดับเบิลยู ที่ตัวว่าง
มันอยู่ตรงไหน อ๋อนั่นไง
เขา
อ่าได้ที่หนึ่งโอ้ ยูฮู ว้า เธอต้องอยู่กับฉัน
ไอวอยี่สิบ
รักนะครับ
รักเหมือนกันครับ ยัง อย่าทำอีกนะครับ
ครับ โปโป้ดีกับเขาแล้วนะ
ครับผม
ก็โอเคนะคะทุกคนแบมง้อสำเร็จแล้ว ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แบมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามพี่ไตเติ้ลด้วยนะคะ ตรงนี้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ไม่ต้องมาติดตามครับ
บ๊ายบาย